ครับเมื่อกี้เราก็ได้ออเดอร์ แรกของ Grab ไปแล้วนะครับ ก็จะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูออเดอร์ต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้ออเดอร์ที่2กี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ10 โมงแล้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอออเดอร์ที่2กัน ครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่2นะครับ ก็เป็นนายช่างกะเพรานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ส่งข้อความไปหาลูกค้านะครับ สวัสดีครับ ลูกค้าที่น่ารัก ยืนยันออเดอร์นะครับ จัดส่งที่ไหนนะครับ เราก็ถามไปในช่องแชทนะครับ เสร็จแล้วก็ดูคำสั่งซื้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปรับอาหารกันนะครับ อ้าวลืมปิด ครับก็ เราก็ได้ออเดอร์ที่2ของ Grab วันนี้แล้วนะครับ ก็เวลาประมาณ 10 โมงกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ออเดอร์นี้เราได้ค่ารอบ 22 บาทนะครับ ก็ออเดอร์ค่อนข้างน้อยนะครับ ของ Grab ใน 304 นะครับ ก็ ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยได้เข้าร่วมนะครับ ก็ ฝากร้านค้าทั่วๆไปนะครับ ก็คือเราสามารถเป็น partner ร้านค้ากับ Grab ได้นะครับ ตอนนี้ร้านค้าก็ยังไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถเข้าร่วมคนละครึ่งได้ด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว ถ้ามีร้านค้าไหนสนใจนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้แล้วกันนะ ก็เราก็ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับ ก็ไรเดอร์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ออเดอร์ก็น้อยนะครับ มันก็ ให้ ยอดขายเยอะขึ้นนะครับ ก็ ลงขายออนไลน์นะครับ ไรเดอร์ก็จะได้มีค่ารอบ มากขึ้นนะครับ
Okay. Yeah.
โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ รอออเดอร์นะครับอยู่ตอนนี้ประมาณเที่ยง 43 นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราได้รายได้ไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้ ตอนนี้รายได้เราได้มา68 บาทนะครับก็ได้ไป2ออเดอร์นะครับ นี่นะครับ ก็2ออเดอร์นะครับก็มี รอบ 9:34 นะครับแล้วก็รอบ 10:44 นะครับก็ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ22 บาทแล้วก็26 บาทนะครับแต่วันนี้นะครับเราได้ทิปจากลูกค้านะครับ20 บาทนะครับนี่นะครับ ก็น่าไม่แน่ใจว่าออเดอร์ไหนนะครับ อ๋อ เป็นออเดอร์นายช่างกะเพรานะครับ อ๋อพอดีออเดอร์นี้นะครับลูกค้าปักหมุดผิดนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มารอออเดอร์ Grab กันอยู่นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับก็ยังไม่มีออเดอร์นะครับก็เพิ่งได้มา2ตัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูออเดอร์ตัวที่3นะครับว่าจะเข้ากี่โมงนะครับ โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวสรุปตอน 4 โมงเย็นนะครับว่าวันนี้เราจะได้ออเดอร์สักกี่ตัวนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ออเดอร์ตัวที่3นะครับ ก็ นี่นะครับเราก็ส่งข้อความไปยืนยันนะครับออเดอร์นะครับเสร็จแล้ว เราก็มารับอาหารนะครับตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะครับเราก็กด ถึงร้านแล้วนะครับ แล้วเราก็แจ้งออเดอร์ไปนะครับ นี่นะครับเราก็มารอออเดอร์อยู่ที่ร้านสมายก๋วยจั๊บยวนนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอออเดอร์สักพักหนึ่งนะครับ ครับก็ออเดอร์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสอนการรับออเดอร์คร่าวๆนะครับก็ เรานะครับรับมาถึงร้านแล้วนะครับเราก็ดูนะครับว่าเราต้องจ่ายเงินร้านไหมนะครับก็ดู ตรงนี้เขียนว่า Grab Food แนะนำนะครับก็หมายถึงว่า มารับอาหารที่ร้านโดยที่ไม่ต้องชำระเงินนะครับ ค่ารอบเราก็จะได้43 บาทนะครับ GrabPay นี่ก็คือลูกค้าจ่าย ตัดบัตรแล้วนะครับแล้วก็เราจะได้อินเป็นเพชรนะครับ10 เพชรนะครับเอาไว้สะสมเป็นแลก incentive ได้นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็น ปุ่มโทรนะครับก็จะมีโทรหาร้านค้าแล้วก็โทรหาลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีปุ่มแชทนะครับที่เราส่งไปตอนแรกนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งซื้อนะครับ คำสั่งซื้ออันนี้เราก็ดูออเดอร์นะครับแล้วก็ทวนออเดอร์ให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วปุ่มเขียวๆนะครับ ก็คือ ปุ่มออนไลน์นะครับ หมายถึง การ เปิดปิดงาน bad นะครับ คือถ้ามีงานดีดมาอีกออเดอร์หนึ่งก็จะเรียกว่างาน bad นะครับ ก็คือเหมือนงานพ่วงของ Panda นะครับ อันนี้ผมก็เปิดไว้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่เปิดนะครับ เพราะว่าราคามันจะได้น้อยลงมากนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ออเดอร์ตัวที่ 4 ของ Grab Food แล้วนะครับ ก็ ราคา 20 บาทนะครับ เราก็กด ถึงร้านแล้วนะครับ ไปแจ้งเลขออเดอร์นะครับ497 ครับ Grab ครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เรารับอาหารมาแล้วนะครับ โอเค เราก็กดรับอาหารแล้วนะครับ ปึ๊บ เช็คนะครับข้าวต้มนะครับ แล้วก็ข้าวต้มก๋วยจั๊บยวนนะครับ ตรวจสอบรายการแล้วนะครับ ถ่ายรูปนะครับ คุยโทษนะครับ โอเค ถ่ายรูปนะครับ กดตกลง แล้วเราก็กด ส่งครับ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับ ออเดอร์ที่ 4 ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงเก้านาที ไม่ใช่บ่ายโมงเลย บ่ายสามโมงเก้านาทีนะครับ ก็ ตอนนี้แบตผมเหลืออยู่ 35% นะครับ ก็ อาจจะ เลิกวิ่งก่อนกำหนดนะครับ เพราะว่า อันนี้ออเดอร์ก็ห่างไปนานมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปรายได้ของวันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับทำไปได้ 4 รายการนะครับ แล้วก็ได้ทิปมา 20 บาทนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็มีทั้งเงินสดแล้วก็GrabPay นะครับ ก็ราคาค่ารอบนะครับ ก็ มี 22 บาท 26 บาท 43 บาท 20 บาทนะครับ ก็โอเคครับ KFC ใช่ไหมคะ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่ก็เป็นออเดอร์ตัวที่ นี่นะคะ คำสั่งซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับอาหารกัน ครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ออเดอร์ตัวที่6นะครับ ของ Grab นะครับ ก็เป็นออเดอร์ตัวที่6ของ Grab นะครับ ก็ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะครับออเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็ ยังได้อีก1ตัวนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะได้6ตัวนะครับของ Grab เพราะว่าเดี๋ยว4 โมงเย็นผมก็จะเลิกวิ่งแล้วนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอตอน เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันตอน จบนะครับ ก็เดี๋ยวส่งออเดอร์นี้เสร็จเดี๋ยวสรุปรายได้ให้ดู ด้านข้างนี้แล้วกัน โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ช่อง style fadd โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ใน304นะครับปราจีนบุรีนะครับ ก็ สามารถกดสั่ง ได้นะครับของ Grab Food นะครับ มีบริการแล้วนะครับ ร้านค้าก็ร่วมเป็น partner กับเราได้นะครับ ก็โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตามข้างล่างนี่เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ใครต้องการให้รีวิวหรือ คอมเมนต์เรื่องอะไรก็แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมก็จะอัดคลิป แล้วก็ มาลงให้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับ Food Delivery นะครับ ก็มีเวลาก็จะมาถ่ายให้นะครับ